สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับรายการ bam review กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมารีวิว Battle Spirit Brave BS สิบสอง 13 กันนะครับสำหรับชุดนี้ก็เป็นชุด deck สีฟ้านะครับ อ่า เรามาดูตัวหน้ากล่องกันเลยสำหรับ X Rare นะครับ ผู้กายักษ์เพอร์ซีอุสนั่นเองนะครับสำหรับตัวกล่องก็บรรจุได้สวยงามเช่นเคยนะครับ นี่โอเคครับ เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าสำหรับด้านหลังก็เป็นชุดที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับ คือชุดเด็กเหลืองแล้วก็เด็กสีแดงนะครับ นี่ก็เป็นฟิลที่แถมมาให้นะครับ ไม่มีอะไร ปกติ อ่ะ โอเค เรามาดูนี่ทางด้านนี้กันดีกว่า ผู้กล้ายักษ์เพอร์ซีอุสนะครับ ซื้อสำหรับเอฟเฟกต์นะครับ อืมทำลาย Brave รูปแบบสปิริตหรือว่า Brave บนสปิริตรวมร่างของคู่แข่งตามจำนวน Nexus ในสนามเรานะครับ อัญเชิญลงมาก็ทำลายกันแล้ว เลเวล หนึ่งถึงสอง เมื่อสปิริตนี้โจมตีนะครับ ทำลายสปิริตของคู่แข่งที่มีค่าร่ายไม่เกิน สี่ หนึ่งใบ แล้วก็เมื่อรวมร่างครับ ใช้ความสามารถ Assault ได้ถึง สาม ครั้งกันเลยทีเดียว บี พี เลเวล สอง ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ถือว่าสูงอยู่ และก็ อะ อะ ได้มาสองใบนะครับ แบบฟอยล์กับแบบไม่ฟอยล์ ปกติจะได้แค่ใบเดียว อ่ะ โอเคครับ มาดูใบต่อไปเจ๋งๆกันเลยดีกว่า นี่ ค่าร่ายสิบนะครับ เรือรบโบราณอาโกโกเลมนั่นเองนะครับ ก็เป็นการรวมตัวของกลุ่มดาวเรือนั่นเองนะครับ ตำนานอาโกสำหรับชุดนี้ก็ต้อง combo กับ Nexus นะครับ เรือรบโบราณนั่นเอง โอเค เรามาดูไปต่อไป เนปจูนดราก้อนเดอร์ตี้นะครับ เทวราชันมังกรเนปจูนไตรเมอร์คิวเรียสนะครับ ก็เป็นเหมือนร่างกับพัฒนาของไตรโพไซดอสนั่นเอง gem symbol สอง gem นะครับ ก็เป็นตัวน้อยๆ มาดูกันสำหรับตัวนี้ก็เป็นที่จับตาอยู่นะครับ ความน่ากลัวของมันก็คือเมื่ออัญเชิญนะครับ ทำลายสปิริตรวมร่างทุกใบที่มีค่าร่ายไม่เกิน สิบเอ็ด บนสนามของคู่แข่งนะครับ รวมร่างตัวน้อยๆก็ตายกันไปสำหรับ deck ชุดนี้เป็นชุด combo แบบว่าไร้ความสามารถนะครับ แต่ว่าความสามารถเมื่อรวมร่างหรือว่า combo กับ Nexus ก็โหดใช้ได้เลยทีเดียว ตัวนี้ก็มีมาให้สามใบนะครับ นี่ก็มาสองใบ สำหรับตัวนี้ก็เจ๋งใช้ได้นะครับ ค่าได้สามเอง เริ่ม step นะครับ Attack Step ของคู่แข่ง สามารถเปลี่ยนสภาพสปิริตนี้นะครับ เป็นวางนอน เพื่อใน turn นี้เราจะไม่เสีย life จากสปิริตรวมร่างที่มี gem symbol สองเม็ดนะครับ ตีเข้ามาก็ไม่เป็นไร อ่า เบฟตัวนี้ก็อย่างที่เห็นในการ์ตูนกันนะครับ รวมร่างกับซาจิโต้นั่นเอง บวก หกพัน กันเลย นี่ครับ เรือรบโบราณก็แยกเป็นชิ้นส่วนนะครับ มีส่วนเข็มทิศใบเรือนะครับ แล้วก็ magic magic ก็นี้มีมาให้สองใบด้วย นี่ครับ สำหรับ magic ใบนี้ก็เป็นตัวดีครับ Galaxy Eternal Requiem นะครับ ใน turn นี้สปิริตทุกใบของเรามีเลเวลสูงสุดนะครับ Argo Attack นี่ อันนี้ก็เป็นคอคูปองนะครับ และคูปองที่แรกออกมาก็จะเป็นการ์ดราศีมังกรนะครับ แล้วก็นี่ไปนี่กันเลย ที่รอกันมานานนะครับ เทวราชันมังกรผู้ชั่วร้าย สไตล์บ็อกนะครับ ก็เลเวลหนึ่งนะครับ บี พี ห้าพัน นำการ์ดสีม่วงใน trash เรากลับขึ้นมือนะครับ ตามจำนวนสปิริตเผ่าดาวจักรวิญญาณดวงดาวในสนามเรานะครับ แล้วก็เลเวลหนึ่งถึงสามอีกเช่นกัน Attack Step ของเรา เมื่อสปิริตเผ่าดาวจักรวิญญาณดวงดาวในสนามของเรานะครับ โจมตี นำ core หนึ่งเม็ดบนสปิริตคู่แข่งไปยัง reserve เลเวลสองถึงสาม core ทั้งหมดที่ถูกนำไป reserve คู่แข่ง โดยความสามารถของสปิริตเบฟ magic จะถูกนำลง trash ทันที นี่ครับ ดูด core กันกระหน่ำเลยครับ ไม่จำเป็นต้องใช้กัน โอเค สำหรับเซต X แร สิบสอง ราศีของผมก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาย้อนดูกันสักเล็กน้อยนะครับ โอเค ผมจะเรียงตามตรงนี้นะครับ ก็คือเลขโรมันที่อยู่ตรงมุมการ์ดนะครับ สำหรับใบแรกก็เป็นนี่ครับ Sephiroth Aries ใบต่อมาเป็น Dragonic Taurus แล้วก็ Gemini Cancer นะครับ นี่ สไตวูมเลโอ แล้วก็ เวลเจนะครับ นี่ก็เป็น ดิบ้าโกเลม สกอร์สเปียนะครับ แล้วก็ซาจิโตพาโรดากอน สไตล์บ็อก แล้วก็อควาเอดิชั่นนะครับ ต่อด้วย ฟิสเคแกลเลียนนะครับ ก็สำหรับการรีวิวเด็กฟ้าก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ